เรื่องที่สิบสี่ลูกม้าจากลุ่มน้ำสินธุ ลูกม้าจากลุ่มน้ำสินธุทนงในศักดิ์ศรี จะยอมกินรำและข้าวตังในที่ที่ไม่มีคนรู้จัก แต่ในที่ที่มีคนรู้จักจะไม่ยอมกินเป็นอันขาด สินค้าสำคัญระหว่างเมืองพาราณสีกับแคว้นอุตราปถะ ซึ่งอยู่แถบลุ่มน้ำสินธุในตอนเหนือของชมพูทวีป คือม้า พ่อค้าม้าจากแคว้นอุตราปถะ จะต้อนม้าลงมาขายที่เมืองพาราณสีอยู่เป็นประจำ ในจำนวนพ่อค้าม้าเหล่านั้น มีพ่อค้าม้าคนหนึ่งมีตาแหลมคมมาก มองลักษณะต่างๆของม้าได้ออกหมด ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพ่อค้าม้าคนนั้น ต้อนม้าลงมาขายคราวละห้าร้อยตัว และทุกครั้งที่ต้อนม้ามา จะต้องแวะพักที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของเศรษฐีเก่า อยู่ไม่ไกลนักจากเมืองพาราณสี คราวนั้นหลังจากติดต่อขอพักจากหญิงแก่ผู้ได้รับมอบหมายให้อยู่เฝ้าบ้านหลังนั้นแล้ว พ่อค้าม้าก็ผูกม้าห้าร้อยตัวที่ต้อนไว้ข้างนอก แล้วตัวเองก็เข้าไปพักข้างใน นาย ท่านจะอยู่ค้างคืนที่นี่ใช่ไหม หญิงแก่ถาม ใช่จ้ะยาย พ่อค้าม้าตอบ พรุ่งนี้ฉันจะออกเดินทาง ถ้าอย่างนั้นท่านต้องขึ้นมาพักข้างบน เพราะใต้ถุนบ้านตรงที่ท่านเคยพักนั้นน่ะ มีผู้มาพักแล้ว ใครล่ะยาย ลูกม้าจ้ะ ฉันเลี้ยงลูกม้าไว้ตัวหนึ่ง เลี้ยงไว้แล้วก็รักเหมือนลูก เขาเองก็ฉลาดแสนรู้ทุกอย่างเหมือนคน พูดจบหญิงชราก็หัวเราะ พ่อค้าม้าเองก็พลอยหัวเราะตามไปด้วย แต่ในใจก็คิดว่า อยากจะเห็นลูกม้าตัวที่ยายว่าจริงๆ และตอนนี้มันอยู่ที่ไหนละจ๊ะยาย พ่อค้าม้าถามด้วยความสนใจ ออกไปหากิน ประเดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะกลับ ยายตอบ ตกเย็นลูกม้าก็กลับจากหากิน และเดินเข้าบ้านอย่างสง่า โดยไม่ได้หวั่นเกรงม้าห้าร้อยตัวที่ยืนจ้องมันอยู่เลย กลับมาแล้วหรือลูกแม่ ยายร้องทัก ขณะที่ม้าเข้ามายืนอยู่ในบ้านแล้ว ตั้งแต่ลูกม้าเดินเข้ามา พ่อค้าม้าสังเกตดูลักษณะมงคลที่มีอยู่ในตัวม้า พร้อมทั้งสังเกตดูกิริยาอาการที่เดินก็สรุปได้ว่า ลูกม้าตัวนี้เป็นม้าพันธุ์สินทบมาจากลุ่มแม่น้ำสินธุ ลักษณะดีมาก เราควรจะซื้อจากยาย ยายจ๊ะ ลูกม้าของยายตัวเนี้ยราคาเท่าไร ฉันอยากจะซื้อ พ่อคุณ พ่อจะให้ฉันขายลูกหรือ ฉันขายไม่ได้หรอก ยายปฏิเสธ ยายเลี้ยงเขายังไงล่ะจ๊ะ พ่อค้าม้าเปลี่ยนประเด็นถาม ยายก็เลี้ยงเขาตามมีตามเกิด ให้กินน้ำข้าวบ้าง ข้าวตั้งบ้าง หญ้าแห้งบ้าง อย่างดีก็ต้มรำให้กิน ยายตอบตามความเป็นจริง ยายจ๊ะ พ่อค้าม้าเริ่มหว่านล้อม นี่ถ้าเขาอยู่กับฉัน ฉันจะให้เขากินข้าวก้อนชนิดเลิศรส และจะให้อยู่ในที่สุขสบาย จะกั้นคอกให้อยู่อย่างดี ถ้าอย่างนั้น สินทบลูกเราก็จะได้อยู่อย่างสบาย ยายคิด ตามที่พ่อค้าม้าบอกในที่สุดจึงตอบตกลงขาย พ่อค้าม้าดีใจมากที่เจรจาซื้อม้าได้สำเร็จ จึงวางถุงเงินถุงละพันกหาปณะ รวมหกถุงไว้ที่ตรงที่หกแห่ง คือที่เท้าทั้งสี่ ที่หาง และที่หน้าเป็นค่าตัว จากนั้นมอบผ้าไหมให้หญิงแก่หนึ่งชุด ลูกม้าเข้าใจความหมายได้ดีว่า จะต้องจากหญิงแก่ ผู้เป็นเสมือนแม่ของตน มันมองหน้าหญิงแก่แล้วน้ำตาไหลพราก หญิงแก่เองก็เข้าใจความรู้สึกของม้าได้ดี จึงเดินเข้ามาหาแล้วลูบหลังพลางพูดว่า อย่าเป็นห่วงแม่เลยลูก เขาให้ค่าตัวลูกไว้แล้ว แม่พออาศัยค่าตัวลูกนั้นเลี้ยงชีวิตไปได้ ไปดีนะลูกนะ วันรุ่งขึ้นก่อนออกเดินทางพ่อค้าม้าสั่งบริวารให้เลี้ยงม้าทุกตัวให้อิ่ม เนื่องจากจะต้องเดินทางไปในเมืองแล้ว พ่อค้าม้าเดินไปที่ลูกม้าตัวนั้น แล้วสั่งให้เทน้ำข้าวปนรำให้มันกิน แต่ปรากฏว่า ลูกม้าไม่ยอมกินมันกลับยืนเฉย กินซะสินี่แหละอาหารที่เจ้ากินมาตลอดเวลา ทำไมไม่ยอมกินล่ะ พ่อค้าม้าพูดพลางเอามือตบหลัง ข้าพเจ้าจะยอมกินรำปนน้ำข้าวและข้าวตังซึ่งเป็นอาหารชั้นเลว ในเมื่อยังไม่มีใครรู้จักข้าพเจ้าจริง แต่ตอนนี้ท่านรู้จักข้าพเจ้าแล้วว่ามีชาติพันธุ์เป็นเช่นไร ข้าพเจ้าจึงไม่ยอมกิน เพราะอาหารเช่นนี้ไม่เหมาะแก่ม้าสินทบอย่างข้าพเจ้าอีกต่อไป ลูกม้าตอบอย่างฉาดฉาน พ่อค้าม้าพอใจมาก ที่ได้ยินลูกม้าตอบเช่นนั้น เขายิ้มให้มัน พลางลูบหลังเบาๆและปลอบโยนให้สบายใจ อย่าโกรธเลยที่เราทำเช่นนั้นก็เพื่อลองใจเจ้าดู ต่อนนี้ไป เจ้าจะไม่ต้องกินอาหารอย่างนี้อีกแล้ว พ่อค้าม้าพร้อมด้วยบริวารอำลายายแล้วก็ต้อนม้าเข้ามาในเมืองพาราณสี ครั้นถึงบริเวณพระลานหลวงก็สั่งให้พักม้าห้าร้อยตัวไว้ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งให้กั้นม่านปูเครื่องลาดและปูเพดานข้างบน จากนั้นจึงต้อนลูกม้าสินทบให้เข้าไปอยู่ข้างในนั้น พระเจ้าพาราณสีทรงรับซื้อม้าทุกครั้งที่มีผู้ต้อนม้ามาจากลุ่มแม่น้ำสินธุลงมาขาย วันนั้นก็เช่นกัน หลังจากทรงทราบว่ามีพ่อค้าม้าต้อนม้ามาไว้ ที่หน้าพระลานหลวงห้าร้อยตัว พระองค์ก็เสด็จมาทอดพระเนตร แต่ทรงรู้สึกแปลกพระทัย ที่เห็นลูกม้าถูกแยกไว้ตั้งหาก มีหนำซ้ำยังอยู่ดีกว่าม้าตัวอื่นอีกด้วย จึงตรัสถามถึงเหตุผล ขอเดชะ ลูกม้าตัวนี้มีลักษณะเป็นมงคลเหนือม้าตัวอื่นๆหากไม่แยกไว้ต่างหากจากนี้ไปเสีย พ่อค้าม้ากราบทูล ข้าอยากดูว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหน พระเจ้าพาราณสีตรัสบอก พ่อค้าม้าทำตามพระประสงค์ ครั้งแรก ปล่อยลูกม้าให้ออกไปวิ่งรอบพระลานหลวงในลักษณะเป็นวงกลม ลูกม้าวิ่งตามที่พ่อค้าม้าสั่ง ผลปรากฏว่าลูกม้าวิ่งรอบเพียงตัวเดียว แต่เร็วมากจนคนดูเห็นเป็นว่าเหมือนมีม้าเข้าแถววิ่งต่อกัน ข้าอยากเห็นมันวิ่งเร็วกว่านี้อีก พระเจ้าพาราณสีตรัสบอก ได้พะยะค่ะ พ่อค้าม้าทูลรับคำและบอกลูกม้าให้วิ่งเร็วขึ้นอีก ลูกม้าทำตามที่พ่อค้าม้าสั่ง วิ่งเร่งฝีเท้าขึ้นอีก ผลปรากฏว่าลูกม้าวิ่งเร็วมากจนกระทั่งคนมองไม่เห็น มันวิ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ พระเจ้าพาราณสีตรัสแบบไม่เชื่อ พ่อค้าม้าจึงเอาผ้าแดงคาดท้องผูกม้า แล้วสั่งให้วิ่งใหม่ด้วยความเร็วเท่าเดิม ลูกม้าทำตามผลปรากฏว่ามีคนเห็นแต่ผ้าแดงแต่ไม่เห็นม้า ถ้าแน่จริงมันต้องวิ่งบนน้ำได้ พระเจ้าพาราณสีทรงยื่นเงื่อนไข ได้พระเจ้าค่ะ พ่อค้าม้าทูลรับคำด้วยความเชื่อมั่น แล้วจูงม้าไปที่สระโบกขรณีในพระอุทยาน จากนั้นจึงสั่งลูกม้าให้วิ่ง ลูกม้าทำตามที่พ่อค้าม้าสั่ง ผลปรากฏว่าลูกม้าวิ่งเร็วจนกระทั่งน้ำไม่เปียกแม้เพียงแค่กีบเท้า พระเจ้าพาราณสีทรงพอพระทัยมาก แต่ก็ทรงเสนอเงื่อนไขใหม่อีกข้อหนึ่ง ลองให้มันวิ่งบนใบบัวในสระโบกขรณีของข้าดูซิ ได้พระเจ้าค่ะ พ่อค้าม้าทูลรับคำ ความเชื่อมั่นอีกเช่นเคย ผลปรากฏว่า ม้าวิ่งบนใบบัวได้อย่างสบาย โดยที่ใบบัวไม่จมน้ำแม้แต่ใบเดียว ครั้นแสดงความเร็วให้พระเจ้าพาราณสีได้ทอดพระเนตรแล้ว ลูกม้าก็เข้าไปแสดงความเคารพพ่อค้าม้า โดยยกเท้าหน้าสองเท้าขึ้นวางบนมือของเขา จากนั้นพ่อค้าม้าก็จูงม้าเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสี พร้อมทั้งกราบทูลว่า ขอเดชะ พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นความเร็วของลูกม้า จากลุ่มน้ำสินธุตัวนี้แล้วทรงคิดอย่างไรบ้าง สำหรับข้าพระองค์คิดว่า แผ่นดินนี้ทั้งแผ่นดิน จนสุดเขตแดนมหาสมุทร ล้อมรอบเล็กไปสำหรับม้ามงคลตัวนี้ พระเจ้าพาราณสีทรงพยักพระพักตร์ รับแล้วก็ทรงตั้งพ่อค้าม้าให้ดำรงตำแหน่งอุปราช และทำพิธีอภิเษกม้าสินทบให้เป็นม้ามงคลประจำรัชกาล ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้จักวางตัวให้เหมาะสมแก่ตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นสิ่งสำคัญ จะทำให้ประสบความเจริญรุ่งเรือง เหมือนลูกม้าสินทบที่รู้จักวางตัวเมื่อมาอยู่กับพ่อค้าม้า และแสดงความสามารถเต็มที่ แล้วได้รับอภิเษกให้เป็นม้ามงคลของเมือง
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ